สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิมา พาพี่พาน้องมากินของแซ่บๆอีสานบ้านนาเราเด้อค่ะเด้อ นี่จิโปมจิ้งกุงภาษาเหนือเอิ่นจิ้งกุงภาษาใต้ก็เอิ่นจิ้งหรีดเลย บ่มีเด้เนาะ ภาษาใต้เอิ่นเฉพาะแหม
สิมีอยู่หั้นล่ะมั้งแต่ว่าผมบ่รู้คือกัน
เออเห็นแต่เห็นน้องปูเป้เอิ่นแต่ว่าจิ้งหรีด ภาษาเหนือก็จิ้งกุงภาษาอีสานก็ จีโปมจีโปมอีโปม
อีโปม
สามจี จีโปมจีซอน
ห้วยจีซ้อน
จีนูนเขาเอิ่นสามจีตัวภาษาแบบอันนี้เลยภาษา
เอ้ย
ภาษาทางอีหยัง
จี้จี้จี้หยังแน่เกาะ
จีโปมจีจีโปมจี จีนูนจีซอน
จี้หลีด
จีหลีดจิ้งหรีด ซีจีโอ้ซีจี นี่แหละ นี่แต่มื้อนี้เฮาสิมากินจีเดียวจีโปม คั่วแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
กลายเป็นเข้มจ้ะ
นี่ความจริงได้หลายอยู่แต่ว่าพอดีดากดำร้อยกินตั้งหลายโต ประมาณกำหนึ่งพุ่นแหละคือกำใหญ่ๆเลยไปใส่ซอสใส่รสดีเพิ่นแซ่บ กะ โตที่ก้นมาไว้กะแช่ไว้นำตู้เย็นยังบ่ทันเฮ็ดกินอยู่ คั่วแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือหูโคกด้วยค่ะพี่น้อง มันก็คั่วพริกแล้ว อ่ะ ตามไอ้ขี้พ่นสวด
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
มื้อนี้คือตำข่อยแท้บ่มีแห้งติ
บ่ตำแห้งลองมึงตัวมันสิฟงเขาหน่วยตาแล้ว
บ่แม่นอันความจริงถนัดขวาติ
ก็ผมก็ตำขวาปานใดซั่น
โอ้ย ติ
ก็มือซ้ายบังอยู่นี่ดิ
บ่อุ้ยมือขี้ลายเนาะคือดีแต่กี้อยู่แผนกคัดแยก
แหน่อย่าเอ่ยชื่อเขา
นะอุ้ยซ้ำโปรโมตให้เขาเนาะเซ็นเซอร์แยๆๆๆๆกันซะนะ อัน ปกติเขาสิตำเพิงๆลงเลยตำให้พริกแตกแหน่เด้อ
บ่ว่าแต่แตกแล้วพี่น้องจนมุนพู้นแหล้ว แม่นหยังเด้อนี่
บ่ ก็สงสัยมือเจ้าแหม
ห้วยนี่ล่ะมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เฮ็ดหยังถือถือ
ถือกล้อง ถือกล้องน้ำก็ควรคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
โอ้ยมือเพิ่น
เอาปิดปิดมันนี่ปิด
เอามือออกมือปุ่มๆนี่เขาว่าตำใส่กันไปเลยจะมันเสียนี่
แม่ อุ๊ย แม่นครับมันจั่งสิมุนดี
แม่นอืม
เธอเอาแขวมันออกยัง
เป็นบาดที่เอาแต่ อันตัวดีดๆมันตีออก
มา
เออ โอ้
บ่ได้เอาแขวมันออกนะ
โอ้ก็ลาแขวอีโปม หาฮอดแขวพี่เคฟพู้น คันทอดแล้ว นางก็ทอดถิ้มดอกเว้าเล่นเว้าหัวไปซั้นแหละพี่น้องเอ้ยซ้ำค่ำ
เนาะ
เผาเฮ็ดกินเผากินข้าวเผาไปงาน
แม่นครับ งานกองกฐิน
คืนที่สาม ขอบคุณคุณละอองศรีด้วยค่ะเด้อจากสุพรรณ ร่วมอนุโมทนาบุญมานำ สองพัน บาทสาธุสาธุ
สาธุครับสาธุร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ แม่น
คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกทุกอย่างครับผม เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เด้อครับเด้อสาธุ
อืม คุณละออศรีวงวันดี อืม
กาดบ่
บ่ได้บอกบุญหรอกค่ะพี่น้อง
บ่ได้บอกบุญครับเพราะว่าเกรงใจเพราะว่ามันมาเจอวิกฤตโควิดนำพี่น้องก็ก็ลำบากกันสุผู้สุคนครับ
อืม
ก็เลยบ่
สาวเจ้ยก็เลยบ่ได้
บ่กล้ารบกวนครับ
บ่ได้เป็นสะพานบุญเลยก็
แม่นครับบ่บ่กล้ารบกวน
ได้ก็เว้าแว่วๆผู้เพิ่น มีจิตศรัทธาแบบว่าเพิ่น ทำบุญนำ เรื่อยๆเพิ่นก็อยากร่วมอนุโมทนาบุญ มื้อนี้ตำป่นใส่ปลาทูเค็มหรือใส่น้ำปลาแดก
ใส่น้ำปลาแดกครับมื้อนี้ ปลาทูเค็มบ่แม่นหยังดอกผมคร้านฟัก บอกตรงๆเลย
บ้านสาวเจ้ยก็มักป่นใส่ปลาทูเค็ม ว่าซั่นก็ต้มน้ำปลาร้าสดใส่
ในใจผมนี่ติบ่ได้ตำยากพี่น้อง
มันหอม
คั่วสุกแล้วผงชูรสโรยลงน้ำปลาลงจักหน่อยนั่นล่ะครับแล้วเลยโมมเลยบัดนี้
กินง่ายโพด
คำเข้ากับแจ่วพริกดิบบีบบักนาวใส่ส้มๆจักหน่อยโอ้ยพ่อข้อยเอ้ย
นะ หาฮอดอีพ่อเลยติ
เอิ้นหาเลยแหล้วเนาะแล้วเลาให้
บ่ได้กิน
ให้เลามากินนำแหล้วเนาะหาเว้าไปทั่ว
ห่วย
แนวแซ่บสิอักกินผู้เดียวมันก็บ่แม่นแหล้วเนาะงูเขียวสิเกี่ยว
รสบัดนี้ ตำแหลกแล้ว ปุ๋ยยูเรีย
โห้ยเลยครับบ่ต้องไปเกรงใจครับ
อ่ะ ขาดบ่ได้บ่เห็น
เหมือน
เพิ่มมาอีกเออยกครก
นี่ครับ
ลงอีกอ่าโอเค
นี่เหมือนเดิมครับพี่น้องยกครกเขย่าขวดก่อนดื่ม
อืม ขาดบ่ได้อีหลียี่ห้อนี้
นี่
แซ่บ
แซ่บนัวครับ
เบิดต้องสั่ง จากสั่งจากที่หยัง
<laughs>
บุญพัดบุญ หยังบอกจำบ่ได้เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณพี่
ครับ ผู้ใดผู้ใดอยากได้ไปซิมก็ติดต่อมาทางสาวเจ้ยก็ได้ครับเดี๋ยวสิให้
ห่วย อยากได้ไปชิมเมื่อวานนี้ก็เพิ่งโทรมากี่การกี่การติดต่อมา
เอาก็เออก็เฮ็ดจั่งใดบ่จำเบอร์เพิ่นบ่ได้เนาะ
เอาติดต่อไปชิมฟรีนะ
เอาไปสั่งซื้อ
ติ
บ่ฟรีนะ เนาะพี่น้อง
อุ้ยหมอหน่อยก็แซวเฮ็ดกับเขากันอยู่สองคนกันนี่
<laughs> นี่ครับคอมเมนต์มาทางคอมเมนต์ก็ได้พี่น้องคันผู้ใดอยากสั่งซื้อไปไปลองซิมเบิ่งครับ
อีดีเดี๋ยวเสียใจสิ
ขวดหนึ่งก็ซื้อได้พี่น้องแต่เครื่องขวดเพิ่นบ่ขายครับ
เดี๋ยวเสาเจอก็สิบอกต่อให้
ครับ
เอาแล้วก็ยั่ว อืม ทับพี่
อืม
เอาละพี่
ครับ
ยั่วลง บ่ได้กินสมบักหุ่งย้อนหลายมื้อแล้วเด้นี่
อ๋อ เว้นแหน่
ปาดแล้วแล้วพี่น้องเบิ่งเหลียเหลียเหลีย ไปตาอยากไปตา
อ๋อคุย
น้ำลายไหลน้ำบ่ไปตากลืนน้ำลายออกออกออกบอง บ่
ไม่ได้กินตลอดทั้งปีนะครับที่ผมเนี่ย
บอง ผักเครื่องเคียงสตอสั่งจากน้อง ปูเป้ตาปูชาแนล ผักกาดจองก็เก็บมานำทางเรื่อยๆขับรถมา นี่มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนมากินป่นจิโปม อืม เดี๋ยวถ้าพูด มาตัดภาพมาที่โรงเรียนบ้านหัวนาเนาะค่ะพี่น้อง อ่า ตะวันโพลเพลเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกองบุญกองกฐินน้อยๆกฐินเล็กๆกฐินสามัคคี ของ บ้านหัวนา เนาะค่ะเนาะ บ่ใหญ่มื้อเอ้ยปีนี้บ่ได้บอกบุญ บ่มีเจ้าภาพหลักนำ นี่จัดอยู่โดม ตอนนี้กำลัง เตรียม สิ อิหยังอ่ะ คืนที่สาม กองบุญเล็กๆแต่สุขใจที่บ้านฉัน ตอนนี้คนยังบ่ทันมาหลาย ตัดภาพแน่ โอเคค่ะ
รถด้วยกันนะครับ
มีโรงทานนำเล็กๆน้อยๆร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
พ่อถนอมสมบัติพร้อมครอบครัวหนึ่งชุด
คนละนิดคนละหน่อย
คุณพ่อสมบัติศรีนินพร้อมครอบครัวหนึ่งชุด
มีก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้น
คุณยายสลาคุณคำกอง พร้อมครอบครัวหนึ่งชุด คุณสง่าสลินนะครับ